งั้นขออนุญาตหมวดสองนะคะ หมวดสองเป็นเรื่องของแผนนะคะน้ำหนักน้ำหนักจะแปดคะแนนนะคะ อันเนี้ยจะเจาะจงเลย <laughs> ส่วนใหญ่เจ้าภาพก็คงจะไม่พ้นกลุ่มแผนนะคะ แต่หมวดสองอะค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการได้มาข้อมูลต่างๆที่ได้มาแล้วมาจัดทำแผน และและจัดทำโครงการที่จะระบุในแผนนะคะ ทั้งโครงการประจำปีทั้งระยะสั้นระยะยาว ตอบสนองยุทธศาสตร์ต่างๆนะคะกำหนดความสำเร็จมีการควบคุมงบประมาณค่าใช้จ่ายมีการทบทวนนะคะอันนี้ก็จะจะเป็นเรื่องของของแผน แน่นอนเจ้าภาพหลักการได้มาการอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นกลุ่มนโยบายและแผนนะคะ แต่เราก็น่าจะมีคนที่แบบว่าประกบเอ่ออย่างน้อยผู้รับผิดชอบ PMQA ก็ต้องคุยสื่อสารกับแผนให้รู้ด้วยว่าเกณฑ์เขาเน้นแบบนี้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาจะได้เขียนหรือว่าอธิบายกระบวนการอ่ะได้สอดคล้อง เรามาดูกันว่าใน สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ อ่ะเราทำยังไงเราจะไปได้ถึงขั้นซิก ต้องบอกว่าจากที่ตรวจเนี่ยหลายเขตนะคะ หมวดสองเต็มเยอะคือผ่านซิกได้ถึงทุกข้อย่อยนะคะ สองจุดหนึ่ง เลยเขาถามเลยว่าเขตมีกระบวนการทำแผนประจำปีอย่างเป็นระบบไหมนะคะ แล้วถ่ายทอดไหมแน่นอนมีอยู่แล้วแหละการทำแผนประจำปีทุกเขตทุกหน่วยงานต้องมีแผนใช่ไหมคะ แล้วยิ่งมามีระบบ e-measure มาจับ ถ้าไม่มีแผนก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น basic ไปนอนกอดกันเลยทุกเขตนะคะ แค่เล่ามาว่ากระบวนการทำแผนเรายังไงนะคะ ใช่สอง Advanced มีกระบวนการวิเคราะห์กิจกรรมโครงการตอบสนองความท้าทายไหมถ้าอาจจะตอบสนองท้าทายยุทธศาสตร์ชาติ ท้าทายยุทธศาสตร์สพฐเชื่อว่าในกิจกรรมโครงการที่ระบุในแผนเนี่ย บางอย่างต้องสอดรับมาจากโครงการที่สพฐให้ให้เขตล้อต่อ ก็สะก็เราเราก็ระบุได้ว่าเราเนี่ยมีสอดคล้องอยู่แล้ว ตรงนี้ทุกเขตน่าจะมีนะคะ ส่วนมา significant ผลลัพธ์จากการดำเนินงานตามโครงการนะคะ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันไหม สร้างโอกาสที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานเราได้ไหม เช่น เรามีการใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาระบบเก็บข้อมูลนะคะ เราจัดทำแผนดิจิทัลของหน่วยงาน เราสร้างโอกาสเชิงกลยุทธ์ ตรงนี้บางทีถ้าเราทำโครงต่างๆ ที่รองรับกับสพฐสพฐอาจจะจะบอกไม่ถึงซิก แต่เราเรา create เราล้ำเราอาจจะไปต่อยอดก็ได้ว่า ถ้าเราทำเรื่องนี้สำเร็จเนี่ย และเราพัฒนานิดหน่อย เอาระบบมาเก็บข้อมูล หลายเขตมีการพัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลเองนะคะ ในในในชื่อเขตชื่อต่างๆ มีระบบนั้นระบบนี้เนี่ย เยอะแยะก็จะผ่านได้ถึงซิก อันนี้เป็น สองจุดหนึ่ง เอาง่ายๆ กระบวนการทำแผนทำยังไง และโครงการที่อยู่ในแผนน่ะตอบสนองความท้าทายบ้างไหม และสุดท้ายผลเนี่ย ผลที่ได้จากโครงการในแผนยกตัวอย่างสักผลหนึ่งก็ได้ ตอบความสามารถหรือสร้างโอกาสอะไรให้กับหน่วยงานเราไหม ใช่ เช่น สร้างในเรื่องต่อยอดให้ใช้เทคโนโลยีได้ สร้างในเรื่องเราจะเอาไปทำแผนต่อยอดได้ แค่นี้เอง หมวด สองจุดหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ สองจุดสอง คำถามเดี๋ยวเราจะไว้ช่วงบ่ายนะ เดี๋ยวคำถามเราจะเอาคำถามจากที่เราจะต้องทำเนี่ย แล้วก็มาไว้ช่วงบ่ายแล้วเราก็คุยกันไปพาทำกันไปนะคะ เริ่มแสดงว่าเขตเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มมีความเข้าใจแล้วค่ะ สองจุดสอง นะคะ มีการเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์ เอ่อมีเป้าหมายสอดรับยุทธศาสตร์ชาติทั้งระยะสั้นระยะยาว ข้อนี้บางเขตอาจจะไปไม่ถึงในเรื่องของทบทวน เพราะว่ายังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวอันจะขยายความ ข้อนี้เบสิกบอกเลยว่าในแผนนั้นน่ะ ที่ได้มามีการใช้เครื่องมืออะไรไหมเช่น SWOT SWOT คืออะไรวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสนะความท้าทายอ่ะหรือเอาข้อมูลงานเก่าๆที่มันยังต้องเป็นโครงมาเขียนในปีนี้เคยเอาข้อมูลมา bench benchmark ไหมคือมาเทียบเคียง ปีที่แล้วเราทำเรื่องนี้ผลเราได้แค่นี้ ปีนี้เรื่องนี้ยังคงต้องมา เราจะปรับอะไรให้ผลความสำเร็จมันสูงขึ้นนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าใช้ข้อมูลมา benchmark บางท่านอาจจะคุ้นชื่อแต่ไม่รู้วิธีการ ที่เดี๋ยวนี้เขาจะบอกว่าเทียบเคียงข้อมูล benchmark ข้อมูลก็คือเอาผลเรื่องนั้นแหละ มาดูว่า ฉันปีนี้ฉันจะทำให้ได้มากกว่าปีที่แล้วนะคะ เหมือนเด็กเก็บเงินอะปีที่แล้วได้เท่านี้ ปีนี้ฉันจะต้องทำไงให้เงินได้มากกว่านี้อ่ะฉันต้องมีรายได้ ใช่แล้วก็ถ้าจะให้ล้ำเราเอาไปเทียบกับหน่วยงานอื่นเลย เช่น ศึกษาจังหวัดก็ได้อ่าในเรื่องเดียวกันนะคะ เพื่อให้ข้อมูลพวกนี้มันจะเป็นอะไรคะ เป็นกระบวนการในการจะทำแผนว่าเรามีข้อมูลปีไหนปีไหนข้อมูลอะไรมานะคะ ส่วน Advanced มีกระบวนการวิเคราะห์ผลกระทบต่อตัวชี้วัดความสำเร็จทั้งระยะสั้นระยะยาว ข้อนี้หมายถึงว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาเราทำแผนนั้นเราทำล่วงหน้ากันเป็นปี แผนประจำปีส่วนใหญ่สมมติปีหกหกในปีนี้เราเราก็เริ่มทำแต่ปลายปีที่แล้ว ยิ่งแผนระยะยาวเราทำล่วงหน้าเยอะ เราเคยมีการหยิบแผนเหล่านั้นมาทบทวนไหมว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป ตัววัดความสำเร็จบางตัวอาจโดนผลกระทบ ย้อนกลับไปตอนเราทำแผนที่จะเป็นแผนหกสิบ หกสามถึงหกห้าเราไม่คิดถึงเรื่องโควิดเพราะถ้าเราจะทำแผนหกสามเราทำตั้งแต่ช่วงหกหนึ่งหกสองแต่พอเจอโควิดมาเราเคยเอามีกระบวนการเอาแผนหกสามหกห้ามาทบทวนไหมเชื่อว่าผลลัพธ์บางตัวที่เราเขียนตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะตอนนี้ไม่ได้ผลละนั่นแหละคือการทบทวนและปรับเปลี่ยนวิธียืดหยุ่นบางคนอาจจะไปเจอคำว่าแผนต้องยืดหยุ่นได้แผนต้องปรับได้ตรงนี้แหละค่ะก็คือว่า พอถึงเวลาจริงๆอ่ะหรือหรือเราคาดการณ์แล้วว่าจะต้องเจอนี้แน่ๆ อย่างเช่น แผนประจำปีเนี่ย ถ้าเขตที่อยู่ในช่วงฤดูมรสุมน้ำท่วมบ่อยๆเนี่ย เริ่มคาดการณ์แล้วว่าถ้าช่วงเดือนเนี้ย เรามีโครงการกิจกรรมที่จะต้องแบบนี้และถ้าเกิดน้ำท่วม เรามีแผนปรับเปลี่ยนยังไง แผนรองรับยังไง ตรงนี้แหละค่ะคือ advance สำหรับ significant นะคะ ก็จะเป็นการที่ตอบไปเลยว่าพอเราเจอละ advance เนี่ยแค่คาดการณ์วิเคราะห์ว่าจะเกิดอะไรนะ แต่ significant ถ้าเกิดแล้วเนี่ย เรามีแผนแก้ไขยังไง รองรับยังไง คือ sig เลยใช่ เช่น อาจจะมีแผน บี ซี พี รองรับแล้วอ่าหรือว่าเช่นทำแผนสำรองรองรับ เช่นการสอบการสอบเปิดเปิดสอบบรรจุอ่าถ้าเกิดน้ำท่วมถนนขาด คุณมีแผนรองรับอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นเป้าหมาย แต่เขาให้มองตัวเล่มแผนไม่ใช่การวิเคราะห์ความเสี่ยงนะ เป้าหมายของตัวแผนทั้งหมดทั้งระยะสั้นระยะยาวว่าโอกาสที่จะไปกระทบปัญหาต่างๆ เนี่ยมันมีไหมค่ะ สองจุดสาม สองจุดสาม เป็นการแผนขับเคลื่อนได้ทุกภาคส่วน โดยเครือข่ายภายในและเครือข่ายภายนอกนะคะ ก็เหมือนที่อามบอกเมื่อสักครู่นี้คำว่าเครือข่ายหรือว่าบุคคลภายในเครือข่ายภายในเครือข่ายภายนอกคือเครือข่ายภายในก็คือ โรงเรียน ครู กลุ่มงาน สมมุติว่าเราคือกลุ่มนี้เครือข่ายภายในเราก็เพื่อนกลุ่มอื่นๆนะคะ เครือข่ายภายนอกนี่ลองมองมองให้ออกนอกสังกัด อาจจะเป็นอบต ศึกษาธิการจังหวัด อาชีวะอื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่สังกัดเดียวกัน อันนั้นน่ะจะเป็นเครือข่ายภายนอก เขาก็จะมาดูเบสิกเลยว่า แผนเราเนี่ยนอกจากควบคุมพวกนี้แล้วเนี่ยเราจะมีการ นอกจากแผนที่จะต้องชัดเจนแล้วเรามีอะไรที่กำหนดว่าต้องใช้เงินอย่างประหยัดไหม มีการควบคุมการเบิกจ่ายไหม มีการสอบทานไหม รายละเอียดพวกนี้เคยมีอยู่ในเวลาการประชุมจัดทำแผนไหม ว่าสุดท้ายแล้วมุ่งเน้นนะ ประหยัดนะ คุ้มค่าคุ้มทุนนะคะทำน้อยได้มากค่ะ อะไรประมาณนี้ พอเราควบคุมถึงเรื่องว่าต่อไปต้องใช้เงินกันอย่างประหยัด เพราะเชื่อว่าต่อไปงบประมาณเราอะจะถูก ค่อยๆน้อยลงน้อยลงเพื่อความคุ้มค่าคุ้มทุนเนาะ มันจะมาถึง advance และถ้าเราอยากประหยัดหรือลดต้นทุน หรือให้บรรลุเป้าหมายเหมือนเดิมแต่เป็นการลดต้นทุน เราต้องมีอะไรคะ เทคโนโลยีมาช่วยนะคะ เรามีเทคโนโลยีอะไรค่ะ เช่นจากการสื่อสารเมื่อก่อนเราอาจจะต้องประชุม ทุกโรงเรียนเลยประชุม เราจะเสียค่าอะไรคะ ค่าอาหาร ค่าเบรก ค่าจัดประชุมกับ เช่นเราทำไลน์กรุ๊ป ทำ conference นะคะเราลดต้นทุนกว่าแค่นี้ค่ะ สุดท้ายเลยระดับ six กิจกรรมโครงการในแผนที่สำเร็จจะสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านใดก็ลองติ๊กมาดู เช่น ถ้าเราจะใช้บูรณาการกับข้อกับเครือข่าย ก็อย่างที่ยกตัวอย่างนะคะ ว่าเรามีโครงการฉีดวัคซีนเนี่ยเราบูรณาการร่วมกับสาธารณสุข หรือตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บงานให้เป็นดิจิตอลนะ เราบูรณาการร่วมกับศึกษาธิการจังหวัด ก็ลองดูว่างานที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าจะลดต้นทุนแล้วจาก Advance เนี่ยนอกลดต้นทุนใช้เทคโนโลยีแล้วเนี่ย งานที่มันเกิดเนี้ยมันไปบูรณาการอะไรได้ด้วย มันถึงจะตอบโจทย์ความเป็น significant นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองจุดสาม ค่ะ สองจุดสี่ สองจุดสี่ ค่อนข้างจะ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 แหวกแนวนิดนึง แต่ก็เขาให้อยู่ในหมวดสองแหละ คือการติดตามแก้ปัญหา แต่ติดตามตรงนี้คือติดตามผลการดำเนินงานตามแผนนะคะ ว่าเรามีระบบติดตามไหม เอาง่ายๆ ถ้าเป็นสพฐระบบติดตามคือระบบ เค อาร์ เอส ระบบ อี เอ็ม ไอ อ่ะหรือว่าถ้าเป็นสภาพัฒน์ระบบติดตามเขาตอนนี้คืออะไรคะ e-Mentor เราก็ลองมองดูว่าและระบบติดตามของเขตล่ะ ทุกวันนี้ใช้อะไรระบบติดตามกัน มีคนเคยตอบมาใช้ไลน์ติดตามกัน ได้ไหมคะ ได้ ก็ถือว่าไลน์ก็เป็นระบบโซเชียลแห่งหนึ่งติดตามงานอะว่าบรรลุผลไหมเวลามีนโยบายเร่งด่วนอ่ะ ต่อไป Advance นอกจากจะติดตามแล้วเนี่ย และมีการคาดการณ์ไหมว่าถ้าติดจะต้องเจอปัญหานี้จากการติดตามเราจะปรับแผนอย่างไรนะคะ อันนี้คือ Advance นะคะ และสุดท้ายเลยแผนที่ปรับอะคืออะไร ทำงานติดตาม เดาแน่ๆว่าถ้าตามมันเนี่ยต้องเจอปัญหาเรื่องนี้แน่ๆล่ะที่งานไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง อันนี้คือขั้น six ค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะเขาจะดูว่าปัญหาที่แก้เนี่ย มันรวดเร็วมันส่งผลให้ ผลการดำเนินงานเราไม่ไปกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ นะคะ ในหมวดแผน ค่อนข้างจะครอบคลุมกระบวนการแผนนะคะ